หากมีคำกล่าวที่ว่าคนเราเกิดมามีหัวใจเพียงครึ่งเดียว ตามหารักครึ่งดวงให้เจอและรักษาเอาไว้ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดูเอ็มบายเฮงเฮง ติดต่อสอบถามเบอร์ด้านล่าง คำเตือนโปรดอ่านคำเตือนบนฉลากก่อนบริโภค ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเฮงเฮง
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารท่านชาย เฮงเฮงโทรด่วน โทรเลย พิเศษ สี่สิบ สายแรก รับทันที กาแฟเฮงเฮงสองกล่อง ฟรี คุณรู้หรือไม่ แปะก๊วย ในทางการแพทย์เป็นที่ยอมรับกันอย่างแพร่หลายว่า แปะก๊วยช่วยป้องกันปัญหาโรคต่างๆในร่างกาย โดยการต้านอนุมูลอิสระเพิ่มการไหลเวียนของเลือดนำพาออกซิเจนไปทั่วร่างกาย และช่วยให้เลือดไหลไปยังอวัยวะเพศชายเพิ่มมากขึ้น ปรับปรุงสมรรถภาพทางเพศ เพิ่มพลังทางเพศ ผู้ชายที่มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพทางเพศ ช่วยให้ดีขึ้นถึง เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ โดยไม่มีผลข้างเคียงใดๆ และที่สำคัญ แปะก๊วยยังเป็นหนึ่งในส่วนผสมหลักของผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร บำรุงสุขภาพสำหรับท่านชายอย่างเฮงๆอีกด้วย โรคเสื่อมสมรรถภาพทางเพศ ภัยเงียบที่เป็นภัยร้ายสำหรับผู้ชายทุกคน ชีวิตคุณจะเป็นอย่างไร ต้องทนทุกข์ทรมานแค่ไหน หากคุณมีอาการเหล่านี้ อาการหลั่งเร็ว อวัยวะเพศอ่อนตัวขณะร่วมรัก ขนาดไม่ได้มาตรฐาน ทั้งหมดคืออาการของโรคเสื่อมสมรรถภาพทางเพศ ปัญหาที่ล้วนทำลายความภาคภูมิใจของผู้ชาย และที่น่ากลัวยิ่งกว่าคือ โดยปกติในอดีตผู้ที่ป่วยเป็นโรคเสื่อมสมรรถภาพทางเพศนั้น จะมีอายุเฉลี่ยอยู่ที่ สี่สิบ ปีขึ้นไป แต่ทุกวันนี้จากการทำการสำรวจพบว่า อายุเฉลี่ยลดลงมาเหลือแค่ สามสิบสอง ปีเท่านั้น โดยสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคเสื่อมสมรรถภาพทางเพศนั้น สามารถแบ่งออกได้เป็นสองกรณีคือ กรณีปัญหาที่มาจากทางจิตใจ อาจเกิดจากความตื่นเต้น ความเครียด กังวล เหนื่อยล้าจากการทำงาน นั่นคือ ปัญหาเสื่อมสมรรถภาพทางจิตใจ กรณีปัญหาที่เกิดจากสภาพร่างกาย โดยส่วนมากเกิดจากมีโรคประจำตัว เลือดน้อย โลหิตจาง โรคเบาหวาน ความดัน หัวใจ มีอาการบาดเจ็บตามร่างกาย ปวดตามข้อกระดูก โรคเสื่อมต่างๆของร่างกาย สาเหตุของการผ่าตัด ขลิบ การสูบบุหรี่จัด ดื่มสุรา พักผ่อนไม่เพียงพอ หรือแม้แต่ผู้ที่ติดสารเสพติดก็มีสาเหตุให้เสื่อมสมรรถภาพทางเพศได้ โดยปกติแล้ว กลไกในการแข็งตัวของอวัยวะเพศชายนั้นค่อนข้างมีความซับซ้อน มีหลายองค์ประกอบดังนี้ หลอดเลือดแดงที่ไปเลี้ยงอวัยวะเพศต้องไม่ตีบตัน หรือการที่อวัยวะเพศจะแข็งตัวต้องมีเลือดไปคั่ง หากมีหลอดเลือดแดงแข็งก็ไม่สามารถไปเลี้ยงได้อย่างเต็มที่ ระบบประสาทส่วนปลาย ซึ่งเป็นระบบที่จะรับความรู้สึกที่เกิดจากการสัมผัสทางร่างกาย ระบบไขสันหลัง ซึ่งเป็นระบบที่จะเชื่อมโยงการรับความรู้สึกจากประสาทส่วนปลายไปยังประสาทส่วนกลาง และถ่ายทอดคำสั่งมายังองคชาต ระบบประสาทส่วนกลาง ซึ่งประกอบด้วยสิ่งเร้าทั้งหลาย เช่น การเห็น การได้ยิน การได้กลิ่น รวมทั้งจินตนาการและประสบการณ์ในอดีต และเรื่องของจิตใจ สำหรับอาการของผู้ป่วยที่มีปัญหาทางเพศ หรือโรคเสื่อมสมรรถภาพทางเพศนั้น มักจะมีแบ่งระดับความรุนแรงออกเป็นสามระดับดังนี้ หย่อนสมรรถภาพอย่างอ่อน ผู้ป่วยสามารถมีอวัยวะเพศแข็งตัวพอดีสำหรับการมีเพศสัมพันธ์ได้เกือบทุกครั้ง หย่อนสมรรถภาพปานกลาง ผู้ป่วยสามารถมีอวัยวะเพศแข็งตัวดีสำหรับการมีเพศสัมพันธ์ได้บ้างเป็นบางครั้ง หย่อนสมรรถภาพโดยสิ้นเชิง ผู้ป่วยไม่สามารถมีอวัยวะเพศแข็งตัวดีพอสำหรับการมีเพศสัมพันธ์ได้เลย แต่ด้วยนวัตกรรมทางการแพทย์สมัยใหม่ ได้มีการคิดค้นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับท่านชายโดยเฉพาะ ซึ่งมีส่วนประกอบจากสมุนไพรธรรมชาตินานาชนิด มีประสิทธิภาพในการดูแลสมรรถภาพทางเพศ ให้ทำงานเป็นปกติ ทั้งยังช่วยดูแลสุขภาพของร่างกาย ให้แข็งแรงสมเป็นชายชาตรี นับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับท่านชายที่รักสุขภาพทุกคน
เคยไหมที่คุณรีบไปทำงานจนลืมคนที่ทำกับข้าวรอไว้ที่บ้าน เคยไหมที่คุณจะพักกินข้าวเที่ยงให้ตรงเวลาเพื่อตัวคุณ เคยไหมที่คุณนึกถึงคนที่รอคุณที่บ้านมากกว่างานที่คุณทำ ร่างกายเป็นเรื่องสำคัญ ครอบครัวก็ต้องอาศัยความรักความเข้าใจห่วงใยดูแลซึ่งกันและกัน ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดูเอ็ม บาย เฮง เฮง ติดต่อสอบถามเบอร์ด้านล่าง คำเตือนโปรดอ่านคำเตือนบนฉลากก่อนบริโภค ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเฮงเฮง
ทุกวันนี้คุณยังเป็นชายเต็มตัวอยู่หรือเปล่า สุขภาพของคุณแข็งแรงสมเป็นชายชาตรีหรือไม่ คำถามสั้นๆแต่โดนใจชายไทยหลายพันหลายหมื่นคน เพราะทุกวันนี้ชายไทยล้วนประสบปัญหาหย่อนสมรรถภาพทางเพศ อาการเสื่อมสมรรถภาพทางเพศภัยร้ายที่มาหาคุณถึงขอบเตียง เฮงเฮงอุดมไปด้วยสรรพคุณชั้นเลิศ จากสารสกัดสมุนไพรชั้นยอดคุณภาพเกรดพรีเมียมถึงสิบสองชนิด ที่มีสรรพคุณช่วยเสริมสมรรถภาพในการทำงานของร่างกาย ได้รับมาตรฐานออ ยอมาตรฐานโรงงาน จี เอ็ม พี และฮาลาล อย่าช้า โทรมาสั่งได้เลยนับตั้งแต่ตอนนี้ปัญหาเซ็กเสื่อมและปัญหาจากโรคต่างๆจะหมดไปแน่นอน แข็งแรงสมเป็นชายชาตรี โทรด่วนหาเฮงเฮง มาร่วมกันเป็นครอบครัวเฮงเฮงกันเถอะ
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารท่านชาย เฮงเฮงโทรด่วน โทรเลย พิเศษ สี่สิบ สายแรก รับทันที กาแฟเฮงเฮงสองกล่อง ฟรี นอกจากอาการของโรคที่สร้างปัญหาให้กับผู้ป่วยแล้ว ยังส่งผลแทรกซ้อนก่อให้เกิดโรคเสื่อมสมรรถภาพทางเพศอีกด้วย ซึ่งมีแนวโน้มที่จะสูงขึ้นเรื่อยๆแต่ด้วยการคิดค้นทดลองของนักวิทยาศาสตร์ จึงได้ค้นพบทางออกของปัญหาที่มีประสิทธิภาพ นั่นก็คือ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับท่านชาย ที่มีส่วนประกอบจากสมุนไพรนานาชนิด มีประสิทธิภาพในการดูแล แก้ไขปัญหาสมรรถภาพทางเพศ ให้ทำงานเป็นปกติ ทั้งยังช่วยดูแลสุขภาพของร่างกาย ให้แข็งแรงสมเป็นชายชาตรี ซึ่งเป็นข่าวดีอย่างยิ่งสำหรับท่านชายที่รักสุขภาพทุกคน เป็นการแก้ไขที่ต้นเหตุอย่างได้ผล คุณรู้หรือไม่ ระยะเวลาในการมีเซ็กที่สุขสมและอยู่ในขั้นที่กำลังดีนั้น จากงานวิจัยของประเทศสหรัฐอเมริกาและแคนาดาพบว่า ควรอยู่ในระยะเวลานานประมาณ สามถึงสิบสาม นาที จึงถือว่าเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดของการร่วมรัก เพราะจะสามารถสร้างความพึงพอใจให้ฝ่ายหญิงได้ดีที่สุด แต่ถ้าคุณเป็นผู้ที่ยังมีช่วงเวลาในการปฏิบัติภารกิจรักได้ไม่ถึงเกณฑ์ที่ว่านี้ อาจจะทำให้ท่านมีโอกาสเสี่ยงที่จะป่วยเป็นโรคเกี่ยวกับอวัยวะเพศ หรือเสื่อมสมรรถภาพทางเพศได้ อยากให้ตัวท่านมีสุขภาพดีห่างไกลจากโรคร้ายเหล่านี้แล้วล่ะก็ ต้องเลือกรับประทานอาหารเสริมที่มีคุณภาพอย่างผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเฮงเฮงเป็นประจำ เคยไหมขณะที่คุณกำลังปฏิบัติกามกิจอยู่แต่อวัยวะเพศกลับอ่อนตัวอย่างไร้สาเหตุสาเหตุอาจเกิดจากการทำงานของระบบไหลเวียนโลหิตที่ผิดปกติเพราะมีไขมันหรือคอเลสเตอรอลในเลือดสูง ทำให้เลือดไม่สามารถไปหล่อเลี้ยงได้เต็มที่ ซึ่งเป็นหนึ่งในอาการของโรคเสื่อมสมรรถภาพทางเพศแต่มีสมุนไพรหรือส่วนประกอบบางตัวในผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับผู้ชายที่แก้ไขอาการนี้ได้เช่นเลซิติน เลซิติน มีประโยชน์อย่างยิ่งในการช่วยฟื้นฟูสมรรถภาพทางเพศ เพราะเลซิตินช่วยสลายคอเลสเตอรอลในเลือดช่วยให้การไหลเวียนเลือดไปเลี้ยงอวัยวะเพศชายทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพทั้งยังช่วยบำรุงสมองช่วยสื่อประสาทช่วยเพิ่มความจำให้สมอง ช่วยการเจริญเติบโตของเซลล์ประสาท ชะลอความแก่ และมีคุณสมบัติพิเศษเฉพาะตัวในการทำละลายระหว่างน้ำกับไขมันอย่างคอเลสเตอรอลได้ง่าย และยังช่วยละลายนิ่วในถุงน้ำดีที่เกิดจากการจับตัวของคอเลสเตอรอล เลซิติน สามารถแก้ไขปัญหาความผิดปกติในสมองได้อย่างดีช่วยให้ความจำดีขึ้น ช่วยป้องกันโรคหลอดเลือดหัวใจ บำรุงร่างกาย แปะก๊วยหรือกิงโก แปะก๊วยเป็นพืชสมุนไพรที่มีต้นกำเนิดจากทางตะวันออกของจีนสารสกัดจากแปะก๊วยมีฤทธิ์ในการป้องกันการอุดตันของหลอดเลือดช่วยให้ระบบไหลเวียนทำงานได้เป็นปกติส่งผลโดยตรงต่อกลไกการแข็งตัวของอวัยวะเพศ ทำให้การเก็บกักเลือดทำได้นานขึ้นอวัยวะเพศสามารถแข็งตัวได้นานจนเสร็จกิจนอกจากนี้สารที่สกัดได้จากใบแปะก๊วย มีหลายชนิดที่มีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระในบริเวณตาป้องกันจอตาเสื่อมจากเบาหวานหรือภาวะเบาหวานขึ้นตาจากการทดลองพบว่าหากให้ผู้ป่วยเบาหวานและมีอาการทางตาเช่นการรับสีผิดเพี้ยนไปกินสารสกัดจากแปะก๊วยนานหกเดือนปัญหาการมองเห็นสีดีขึ้น ซึ่งปัจจุบัน วงการวิทยาศาสตร์ยอมรับกันแล้วว่าสารสกัดจากใบแปะก๊วยมีคุณสมบัติเพิ่มการไหลเวียนของเลือดที่สมองและร่างกาย ลดการทำลายของเซลล์ประสาท ลดอาการเสื่อมของสมองเสริมสร้างความจำป้องกันการอุดตันของหลอดเลือดในสมอง บรรเทาอาการปวดศีรษะ วิงเวียน ไมเกรน เสียงหริ่งในหู อาการชาตามปลายมือปลายเท้าเสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย และช่วยฟื้นฟูสมรรถภาพทางเพศให้ดีขึ้น
หากมีคำกล่าวที่ว่าคนเราเกิดมามีหัวใจเพียงครึ่งเดียว ตามหารักครึ่งดวงให้เจอและรักษาเอาไว้ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดูเอ็มบายเฮงเฮง ติดต่อสอบถามเบอร์ด้านล่าง คำเตือนโปรดอ่านคำเตือนบนฉลากก่อนบริโภค ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเฮงเฮง
เห็ดหลินจือ ความมหัศจรรย์ของเห็ดหลินจือแดงนั้นได้รับการยอมรับในวงการแพทย์แผนปัจจุบันและการแพทย์ทางเลือก โดยมีหลักฐานรายงานการวิจัยจากนักวิทยาศาสตร์ยืนยันว่าในเห็ดหลินจือแดงมีสารสกัดต่างๆที่มีประโยชน์ต่อร่างกายกว่า สองร้อยห้าสิบ ชนิด ทั้งยังได้รับการยอมรับว่าเป็นสมุนไพรที่ช่วยฟื้นฟูสมรรถภาพทางเพศอย่างแท้จริง เพราะคุณสมบัติของเห็ดหลินจือนั้นจะช่วยควบคุมการแข็งตัวของอวัยวะเพศชาย โดยมีหน้าที่ผลิตสารไนตริกออกไซด์และ vasoactive polypeptide เพื่อส่งตามต่อมไร้ท่อไปที่อัณฑะทำให้เกิดการปล่อยสาร เพื่อทำให้องคชาตแข็งตัว ในเห็ดหลินจือมีสารไนตริกออกไซด์เป็นสารที่ร่างกายผลิตขึ้น เพื่อกระตุ้นให้หลอดเลือดแดงคลายตัว และขยายตัวเพิ่มขึ้น เลือดสามารถไหลเวียนได้สะดวกขึ้น ความดันเลือดก็ลดลง ส่งผลให้หัวใจทำงานได้อย่างสบายขึ้น สามารถสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงอวัยวะสืบพันธุ์ได้มากขึ้น ผู้ชายก็จะทำให้อวัยวะเพศแข็งตัวได้เร็วและนานขึ้น สารสกัดจากเห็ดหลินจือช่วยเพิ่มฮอร์โมนเพศชาย ซึ่งฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนทำให้มีการไหลเวียนของกระแสโลหิตดี ทำให้เนื้อเยื่อได้รับออกซิเจนและอาหารได้ดี กระตุ้นการสร้างโปรตีน ช่วยให้อวัยวะสืบพันธุ์เพศชาย ทั้งภายนอกและภายในเจริญเติบโตเต็มที่ องคชาตขยายใหญ่และยาวขึ้น ทำให้มีสมรรถภาพทางเพศที่ดีขึ้น สารสกัดจากเห็ดหลินจือ ช่วยให้อาการไม่แข็งตัวของอวัยวะเพศชายหายไป ทำให้ควบคุมการหลั่งได้ดีขึ้น และช่วยลดอาการอ่อนเพลีย ฟื้นฟูพลังให้แก่ร่างกาย สารสกัดจากเห็ดหลินจือ สร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย โดยในส่วนของอวัยวะเพศชาย จะมีสารประกอบโพลีเอมีนอยู่ในน้ำอสุจิ เรียกว่าสเปอร์ไมน์สามารถยับยั้งเชื้อแบคทีเรีย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง แบคทีเรียแกรมบวก ซึ่งช่วยลดการติดเชื้อในอวัยวะเพศชายได้ และสารต่างๆกว่า สองร้อยห้าสิบ ชนิดในเห็ดหลินจือ ยังทำงานประสานกันได้อย่างน่าอัศจรรย์ ส่งผลให้ร่างกายเกิดความสมดุล เพิ่มพลังในการป้องกันและบำบัดโรค ช่วยสร้างภูมิต้านทานโรค กำจัดสารพิษในร่างกาย กระตุ้นเซลล์ในร่างกาย ให้ทำงานเป็นปกติ เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ชะลอความชรา บำรุงร่างกายเมื่ออ่อนเพลีย หรือขณะพักฟื้นให้ร่างกายแข็งแรง อีกทั้งยังช่วยควบคุมระบบไหลเวียนโลหิต ให้ไหลเวียนสะดวกมากขึ้น สังกะสีหรือซิงค์ สังกะสีหรือซิงค์ช่วยเพิ่มความรู้สึกทางเพศในผู้ชาย การผลิตสเปิร์มของผู้ชายต้องการธาตุสังกะสีมาก จะเห็นได้ว่าต่อมลูกหมากเป็นอวัยวะที่มีสังกะสีมาก การสร้างฮอร์โมนเพศชายก็ต้องการธาตุสังกะสี เช่นเดียวกันกับการรักษาก็ต้องการธาตุสังกะสีเช่นกัน เพราะช่วยรักษาและป้องกันการเป็นหมันในผู้ชาย สังกะสีมีส่วนสำคัญในการสร้างสเปิร์มและฮอร์โมนเพศชาย การให้ธาตุสังกะสีวันละ ห้าสิบ มิลลิกรัม จะทำให้ปริมาณน้ำเชื้อเพิ่มมากขึ้นได้ รวมถึงป้องกันต่อมลูกหมากโต คนสูงอายุมักประสบปัญหาต่อมลูกหมากโต แพทย์จึงให้สังกะสีในการรักษา ซึ่งก็ได้ผลดี ช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานให้กับร่างกาย ช่วยต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บที่จะมาแผ่วพานร่างกายคนเรา จากการศึกษาหลายชิ้นให้ผลว่า ถ้าร่างกายได้รับสังกะสีในปริมาณที่เพียงพอแก่ความต้องการแล้ว จะมีผลให้ระบบภูมิคุ้มกันของเราอยู่ในสภาพสมบูรณ์ ป้องกันมะเร็ง พบว่าผู้ป่วยมะเร็งต่อมลูกหมาก จะมีปริมาณสังกะสีต่ำกว่าคนปกติ จากการศึกษาแสดงให้เห็นว่า สังกะสีสามารถยับยั้งการเจริญของเซลล์มะเร็งต่อมลูกหมากได้
ทุกวันนี้ชายไทยล้วนประสบปัญหาหย่อนสมรรถภาพทางเพศ อาการเสื่อมสมรรถภาพทางเพศภัยร้ายที่มาหาคุณถึงขอบเตียง เฮงเฮงอุดมไปด้วยสรรพคุณชั้นเลิศจากสารสกัดสมุนไพรชั้นยอด คุณภาพเกรดพรีเมียมถึง สิบสอง ชนิด ที่มีสรรพคุณช่วยเสริมสมรรถภาพในการทำงานของร่างกาย ได้รับมาตรฐานออ ยอ มาตรฐานโรงงาน จี เอ็ม พี และฮาลาล อย่าช้า โทรมาสั่งได้เลย นับตั้งแต่ตอนนี้ ปัญหาเซ็กซ์เสื่อม และปัญหาจากโรคต่างๆ จะหมดไปแน่นอน แข็งแรง สมเป็นชายชาตรี โทรด่วนหาเฮงเฮง มาร่วมกันเป็นครอบครัวเฮงเฮงกันเถอะ
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารท่านชาย เฮงเฮงโทรด่วน โทรเลย พิเศษ สี่สิบ สายแรก รับทันที กาแฟเฮงเฮงสองกล่อง ฟรี
หากมีคำกล่าวที่ว่าคนเราเกิดมามีหัวใจเพียงครึ่งเดียว ตามหารักครึ่งดวงให้เจอและรักษาเอาไว้ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดูเอ็มบายเฮงเฮง ติดต่อสอบถามเบอร์ด้านล่าง คำเตือนโปรดอ่านคำเตือนบนฉลากก่อนบริโภค ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเฮงเฮง
คุณรู้หรือไม่ การบริโภคถั่งเช่าเป็นประจำ มีส่วนช่วยเพิ่มจำนวนของสเปิร์มในอสุจิได้ถึง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ และสเปิร์มที่ผลิตได้ก็จะมีความแข็งแรง และมีผลลดปริมาณสเปิร์มที่มีปัญหาลงได้ถึง ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เพราะในตัวถั่งเช่านั้นมีสารซึ่งได้แก่ โพลีแซคคาไรด์ นิวคลีโอไทด์ กรดอะมิโน และสเตอรอล ที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย เหมาะอย่างยิ่งกับผู้ที่ต้องการมีบุตร ซึ่งในวันนี้ตั้งถั่งเช่า ราชาสมุนไพรที่มีราคาแพง ได้ถูกเฮงเฮงนำมาเป็นส่วนประกอบสำคัญในเฮงเฮง เฮงเฮงทานทุกวัน ดีทุกวัน ทำให้มีบุตรง่าย มีเฮงเฮงติดตัว มีแต่จะติดใจ เคยไหมที่อารมณ์รักใคร่ของคุณหายไป เบื่อหน่าย ไม่มีแรงกระตุ้นทางเพศ ไม่อยากมีเพศสัมพันธ์ คุณรู้หรือไม่ อาการเหล่านี้คือหนึ่งในอาการของโรคเสื่อมสมรรถภาพทางเพศ ซึ่งอาจเกิดจากภาวะทางจิตใจ ความเครียด ความวิตกกังวล รวมถึงเป็นอาการแทรกซ้อนจากโรคเบาหวาน โรคความดันโลหิต โรคหัวใจและหลอดเลือดเป็นต้น ซึ่งสามารถแก้ไขได้ด้วยการรับประทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับผู้ชาย ที่มีส่วนประกอบในการฟื้นฟูสมรรถภาพทางเพศ เช่น หอยนางรม หอยนางรม เป็นอาหารทะเลที่ผู้คนนิยมบริโภคกันอย่างแพร่หลาย มีส่วนช่วยเพิ่มความรู้สึกทางเพศในผู้ชายมากขึ้น ช่วยรักษาและป้องกันการเป็นหมันในผู้ชาย ป้องกันโรคต่อมลูกหมากโต ต่อมลูกหมากอักเสบ ควบคุมความดันโลหิต ควบคุมการแลกเปลี่ยนออกซิเจนในเซลล์ ป้องกันการเสื่อมของเซลล์ต่างๆ หอยนางรม จึงจัดเป็นอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูง เป็นอาหารที่อุดมไปด้วยคุณค่าทางอาหาร เป็นแหล่งของวิตามิน เอ วิตามิน บี หนึ่ง วิตามิน บี สอง วิตามิน บี สาม วิตามิน ซี และวิตามิน ดี การบริโภคหอยนางรมตัวที่มีขนาดกลาง สี่ถึงห้า ตัว ช่วยให้ร่างกายได้รับแร่ธาตุประเภทเหล็ก ทองแดง ไอโอดีน แมกนีเซียม แคลเซียม สังกะสี แมงกานีส และฟอสฟอรัส โสม โสมมีคุณสมบัติที่ได้รับการยอมรับกันอย่างกว้างขวางว่า สามารถฟื้นฟู แก้ไข ปัญหาเสื่อมสมรรถภาพทางเพศได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยโสมจะเข้าไปบำรุงระบบไหลเวียนโลหิตให้ดีขึ้น ทำให้อวัยวะเพศสามารถแข็งตัวได้ดี และช่วยเพิ่มปริมาณอสุจิ นอกจากเพิ่มจำนวนแล้ว ยังทำให้อสุจิแข็งแรงและเคลื่อนไหวได้ดี ช่วยบำรุงเลือดทำให้ไหลเวียนได้ดี สดชื่น กระปรี้กระเปร่า ลดอาการอ่อนเพลีย อาการเครียด สามารถฟื้นฟูสมรรถภาพทางเพศในชาย ช่วยปรับระดับฮอร์โมนไฟโตเอสโตรเจนให้สมดุล เพื่อลดอาการวูบวาบ และอาการอื่นๆในสตรีหมดประจำเดือน ช่วยในการสลายลิ่มเลือด กระตุ้นการเผาผลาญไขมัน และลดการสะสมของไขมันในเลือด ชะลอความเสื่อมสภาพของเซลล์ต่างๆในร่างกาย ส่งผลให้ระบบการทำงานของร่างกายทำงานได้สมบูรณ์ โสมสำหรับคนจีน ถือเป็นยาอายุวัฒนะที่วิเศษที่สุด แก้โรคได้สารพัด ทำให้อายุยืนยาว อุดมไปด้วยวิตามิน ช่วยแก้ไขปัญหาโรคต่างๆได้หลากหลายชนิด อาทิเช่น โรคมะเร็ง สารบางอย่างที่มีอยู่ในโสมนั้น สามารถกำจัดและทำลายพิษ รวมไปถึงสิ่งแปลกปลอม ที่จะทำให้เซลล์เจริญเติบโตอย่างผิดปกติได้ ได้มีการนำเอาโสมมาทดลองกับผู้ป่วยมะเร็งระยะสุดท้าย ถึงแม้จะไม่ทำให้หายขาด แต่ก็ช่วยยืดระยะเวลาให้กับผู้ป่วยได้ ซึ่งส่วนประกอบทั้งหมดนี้ได้ถูกคัดสรรมาเป็นอย่างดี ก่อนจะทำการสกัดและผสมจนเป็นสูตรเฉพาะสำหรับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับผู้ชาย ที่เป็นผู้ช่วยในการดูแลสุขภาพและสุขเพศ แก้ไขปัญหาเสื่อมสมรรถภาพทางเพศ ไม่ว่าจะเป็นอาการหลั่งเร็ว อาการหลั่งช้า อาการเฉื่อยชาทางเพศ การไม่ถึงจุดสุดยอด และอาการหย่อนสมรรถภาพทางเพศ ให้คุณกลับมาเป็นชายชาตรีอีกครั้ง สามารถมอบความรักให้กับคู่รักได้อย่างเต็มที่ เติมเต็มความรักให้กลับมาสมบูรณ์
เคยไหมที่คุณรีบไปทำงานจนลืมคนที่ทำกับข้าวรอไว้ที่บ้าน เคยไหมที่คุณจะพักกินข้าวเที่ยงให้ตรงเวลาเพื่อตัวคุณ เคยไหมที่คุณนึกถึงคนที่รอคุณที่บ้านมากกว่างานที่คุณทำ ร่างกายเป็นเรื่องสำคัญ ครอบครัวก็ต้องอาศัยความรักความเข้าใจห่วงใยดูแลซึ่งกันและกัน ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดูเอ็มบายเฮงเฮง ติดต่อสอบถามเบอร์ด้านล่าง คำเตือนโปรดอ่านคำเตือนบนฉลากก่อนบริโภค ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเฮงเฮง
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารท่านชาย เฮง เฮง โทรด่วน โทรเลย พิเศษ สี่สิบ สายแรก รับทันที กาแฟเฮงเฮงสองกล่อง ฟรี